สวัสดีครับช่องเกษตรอินทรีย์แบบพอเพียงมาพร้อมกับผลงานนะครับมาอัปเดตนะครับมะละกอดำเนินนะครับที่เราปลูกไว้นะครับเห็นนะครับ นี่คือสูตรเราใส่นะครับคือขี้ไก่แกลบนะครับ และก็ขี้เถ้านะครับแค่นี้เองท่านผู้ชมครับเราก็ได้ผลงานผ่านไป1เดือนท่านผู้ชมผ่านไป1เดือนมะละกอ2ต้นของเรานะครับสวยงามขึ้นมาทันทีนะครับเมตรกว่าๆแล้วนะครับท่านผู้ชมใครจะออกลูกไหมนะครับท่านผู้ชมต้องดูนะครับว่าเราปลูกหน้าฝนนะครับถ้าไม่อยากให้ต้นเน่ารากเน่าต้องทำสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เรานำเสนอไปครั้งก่อนนะครับเห็นไหมครับขี้ไก่แกลบนะครับเราหมักเรียบร้อยนะครับแล้วก็ขี้เถ้านะครับเราพรวนดินให้ดีท่านผู้ชมครับพรวนดินให้ดีแล้วก็ นำตามด้วยขี้ไก่แกลบนะครับประมาณครึ่งนะครับหรือกว่าๆไปหน่อยก็ได้นะครับแล้วก็ขี้เถ้า 2-3 กำมือก็พอนะครับ3กำมือก็พอนะครับคลุกเคล้าเข้ากันปลูกเลยท่านผู้ชม นะครับปลูกเลย เห็นผลแล้วนะครับผ่านไป1เดือนงามอย่างมากนะครับ สูตรนี้นะครับเราใช้ขี้ไก่ก็งามได้นะครับเห็นไหมครับขี้ไก่แกลบนะครับที่เราหมักเรียบร้อยรดน้ำ ตามเลยนี่ก็คือผลงานที่เราทำสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะครับรากไม่เน่านะครับเราทำเนินดินนะครับนะ เนินดินนะครับเราปลูกไม่ใช่ปลูกเรียบราบทั่วไปนะครับ นี่คือผลงานผ่านไป1เดือนท่านผู้ชมครับ มะละกอดำเนินนะครับ เห็นไหมครับเราปลูก2ต้นนะครับนี่ครับ เห็นคือผลงานการรดจุลินทรีย์ไหมนะครับเราก็ต้องรดราดจุลินทรีย์ด้วยช่วยด้วยนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับช่วงแบบนี้นะครับเรา ใส่บางๆก็ได้นะครับพวกน้ำหมักแล้วก็ พวกปุ๋ยหมักนะครับเพราะว่าเรามีพื้นอยู่ข้างล่างแล้วนะครับรองพื้นไว้แล้วนะครับแต่เราต้องช่วยนะครับเพราะจะให้มะละกอไม่หยุดความเจริญเติบโตนะครับ15วันใส่ครั้งยังดีนะครับเราใช้ถ้าจุลินทรีย์นะครับเราก็ราด7วันท่านผู้ชมครับมะละกอเราก็จะได้สวยงามแบบนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้นำเสนอนะครับอัปเดตนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ